สวัสดีค่ะ กิ๊กมิสพีอาร์มหานครข่าวนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะเราอยู่ที่กองถ่ายหนังเรื่องเมียฝรั่งก็มีหัวใจนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ เราก็ได้รับเกียรติจากพี่คิงก่อนบ่ายเข้ามาร่วมแสดงด้วย พี่คิงเล่นรับบทเป็นอะไรคะ
วันนี้รับบทเป็นบุญถิ่นครับ ผู้ชายที่แอบรักคุณวารี
ค่ะ ค่ะ
วารีก็คือแสดงเป็นเมียฝรั่ง
ค่ะ
แต่ว่าเราเด็กบ้านนอกเนี่ย เราก็แอบรักเขาแล้วรอวันที่เขากลับมา
อืม ค่ะก็เรื่องนี้เป็นพระเอกใช่ไหมคะ
ก็เขาบอกว่าเป็นพระเอกครับ ก็ต้องปรับบทครับ จากตลกก็ต้องมาเล่นบทนิ่งๆ
ค่ะ
คำพูดแบบดูหล่อๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ โอ้โหเรียกได้ว่าแบบปกติแล้วเราจะเห็นคือพี่คิงในบทบาทที่ว่าเป็นตลกอะค่ะแต่ว่าวันนี้ต้องนิ่งใช่ไหม
ครับ
มันเหมือนแบบตรงกันข้ามไหมกับที่
ใช่ ตรงตรง
ผลงานที่ผ่านมา
ตรงกันข้าม
อืม
อ่ะฮะ ก็ถ้านึกถึงละครก็แบบเรื่องกงกรรม ไอ้หวังที่ต้องนิ่งๆหล่อๆ
ค่ะ อืม
อะไรเงี้ย
นิ่งได้ไหม
<laughs>
<laughs> มีแอบหัวเราะค่ะก็เรื่องนี้นะคะก็เราได้รับเกียรติจากพี่เขามาก็ใครสงสัยว่าเอ๊ะพี่คิงจะนิ่งยังไงได้เนาะเพราะว่าเราเคยเห็นแต่อยู่ในภาพตลกต้องติดตามนะคะย้ำนะคะเมียฝรั่งก็มีหัวใจ